ดูพ่อกับลูกค่ะ นอนเปค่ะ ดูละม่อมนอนเป
คุยกับผู้ใด ถ่ายเอารถถ่ายเอารถ
ดูละม่อมนอน
โอ้ยอีโชคดี มึงแลนอยู่เบิดมือเลยเมื่อนี่เขาจุดอยู่เบิดมือบ้านกระโพกกันนะ
เดี๋ยวเจ้าบ้านข่อยบ่ได้เด้ ก็หวงหามพร้อมนะ
อืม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  พูดได้
ต้องโตวันไปไปเฮาใกล้ๆนะ เดี๋ยวเฮาไปเฮาอยากนะ เฮามาบอกกันเฮา
มาฟ้าเพิ่นห้อยมาเพิ่นว่า ของน้ำหอมสีเดียวสิเพิ่นว่า แต่บ่ตั้งกล้องจักเทื่อ
ดันดันดัน
เป็นก็พากัน
ดันดันดันทีเด้อเบ้าเด้อ ดันทีเด้อ
อืม
เบาเด้ความดันสูง ความดันต่ำเด้
เน็ตไม่มีอะ เต็งแตงแตงแตงอะ เพิ่นเบิ่งอยู่เพิ่นว่าของน้ำหอมขึ้นแท้เพิ่นว่าขึ้นแท้เพิ่นว่าบ่ขึ้นจังใดเนาะ
มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานมาอันนี้พี่นี่เป็นหยัง
มานอนกลับกะดอก
อืม
งานเพิ่นยังบ่เสร็จอยู่ก็เลยอยู่เป็นหมู่เพิ่นจักหน่อยมื้ออื่นจังกลับว่า
บ่ฟ้าวดอกบ่ฟ้าวดอกว่าสิหาผู้ลางคนเมื่อนำอยู่
อันนี้บัด ปั๊บปุ๊บปั๊บ อ่านสิหาผู้บางคนมานำอยู่บัด โอ้ย แอสอด
มะพร้าว
มีหยังสิต่อยมากินติ พุ่นอยู่พุ่นอยู่หน้าบ้านพุ่นเขาต่อยมาไว้
มะพร้าวแห้งเพิ่นเว้าเรื่องมะพร้าวแห้ง
อืม
อันนี้น้ำหอมแท้บ่คือบ่แท้ บ่แม่นหอมแท้เด้ เนาะ
มันเป็นยังไงหอมแท้หอมบ่แท้นะ
แบตหมดแบตหมด
ไปไปตาไปตา
อือฮึ
เดี๋ยวก็ว่าบ่มีนั่นมีนี่ได้คลิปสวยๆพอได้ถ่ายไปอ้างลูกอ้างผัว
อืม คิดฮอดอยู่บ่คิดฮอดสามีอยู่บ่
มามามาโชคดีมานี่เร็ว มานี่ไปไปเราไปนั่งรถเล่นไป
นะ
ไป ไป ไปมานี่เร็ว
คิดฮอดสามีอยู่บ่ซั่นดอก บัดเพิ่นว่าไอ้ไทยไอ้ไปอ้างลูกอ้างผัวน่ะว่า <laughs> อืม บ่ บ่คิดฮอดสิคิดฮอดไผเนาะเนาะแม่นบ่
ยายโยกยายโยกยายโยกที่กล้วย
ฮะ อืม
อืมยายโยกยายโยก
โอ้ยแมงวีตอมตาว่ะลูกแมงวีตอมตา
มีเด็กเล็กนะเด็กเล็ก เมื่อเปียกมานั่งกวยกันเล่น
ก็สิไลฟ์สดอยู่เนี่ย หน่อย อ๋ออ๋อ
บินเด้
อืม
ม่อม ม่อมตกใจแห้งโพด
เนาะผมจะนอน
เอาเปิดให้แน่จะไปเอาสายชาร์จกระเป๋าอยู่รถถึงนะ
อืม
เดี๋ยวบวบด้วยไหม
ฮะ
เดี๋ยวบวบด้วยสองหน่วยน่ะ
เอาค่ะ
ในแห้งมันบ่ ให้มันไปแห้งนาบ่นั่น
เอาหน่วย ไปแหงนาเขาเอาซี่ละเขาปลดลงเลย
โอ้ แม่ดอนตัวเรามาปลูกบอกเราไปปลูกไว้ทำพายแอบพุ่น
ผมสิได้เอาไปปลูกอยู่ไอ้
ปลูกใช้กับปลูกดอก
หัวอยู่สวนมันยาวต่างสางติด
ได้ละ กล้อง
เออ
แถบ
เขาให้อยู่นี่บ่
คือจังจะปลูกหัวคิงไข่ปลูก
มาหอม
ฮะ
กล้องเขาอยู่รถบ่
แม่น
เสียงเรียบร้อย
กองเขาเจ้าผมก็บ่ได้เอามานำ
เอา
ไว้ผม
บ่นี่ข่อยมีหน่วยใหม่อะข่อยติดรถข่อยประจำหน่วยนี้
ข่อยเอามาแล้ว
ปลาบ่ได้ตัวกล้องเขาฟังว่ากล้องเขาเนี่ย เขาทุกอย่างเขาเงินค้ำกำแก้ว
แม่นบ่
แม่นก็ซั่น
ก็สั่นผมก็สั่นผมสิได้เอากล่องข้าวเจ้าเดี๋ยวเฮ็ดเป็นหม้องกล่องสองกล่องใส่เงิน ยามเอฟ
เออ
ซี
มันดีเด้มันมีเคล็ดลับของมันอยู่เด้อะซอ
อืม แม่นบ่
เราเห็นไหมค่ะเพิ่นค้าเพิ่นขายบ่เพิ่นบ่ปากองเขาเด้
เออ อืม
ฟังว่ากล่องข้าวมันก็เข้าทุกอย่างนะ
เขาเฮ็ดแบบ อืม แล้วสั่นก็สิได้นี่เอาไว้ สองกล่องนี่โอ้สิได้มาให้อีพ่อเจิมให้เนาะเอาแม่งเอาไว้นั่นล่ะ งามดีบ่มีไผกล้าลัก
มีซื้อปานนี่บ่ติ
อืมลักไปโลดมึงลักไปไส
นำหาพ่อเลยติ
เอ้ย
เดี๋ยวถ้ามันพังก็บอกสิสั่งให้ใหม่
บอก เอฟ ซี ติล่ะ เออ
ข่อยข่อยข่อยก็คิดว่าข่อยสิอันนี้ให้
บัด
ให้เขาเจ้าอยู่ข่อยสิ สิสัมมนาคุณเขาเจ้าอยู่
เล่นเกมเพิ่นแล้วผ่านโปรจังเล่นเกมกองเขา
แม่น บ่แม่นก็ต้องได้ต้องก็ต้องมาบอกให้พิมพ์ชื่อได้บาดมาบอกให้ตัดเป็นชื่อกอชื่อขอพร้อม
เออ
จะได้เป็นให้เจ้าเด้อแอดเด้อ ให้เจ้าเล่นเกมเด้อแต่ว่าเป็นเป็นของข่อยนะ
โอ้แต่ของผมก็ยังค้างไอ้ แอลกอฮอล์อยู่สองอันแล้วก็น้ำหอมอีกอันนึงแล้วก็ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้นี่อีก อีกอันนึง ไอ้
เจ้าเอา
หยกหินหินหยกอีกอันนึงหินหยกอีกอันนึงไอ้ พอดีไอ้เอาให้เอาให้น้องเขาเจ้าไป
แอดจอด
น้องครับ
เดี๋ยวมาเบิ่งเนาะ
เบิ่งหยังอยู่นี่
เบิ่งคนนี่ล่ะ
โอ้ยเนาะ
ได้ล่ะ
เอาแม่นี่ก็จะสิฟ้าวไว้ว่าแต่เย็น
ซ้ำซ้ำคนก็สิ ซ้ำคนก็สิเบิ่งเหอะ
ว่าสิฟ้าวเด้บ่ทันได้ไปเพิ่นสิไลฟ์สดอีกอยู่
เบิ่งแนวบ่มีประเบิ่งเบิ่งแนวบ่มีประโยชน์ไปเย้า
อ๋อ
ฮะ มันน่ะเว้ย ปาด
ข้อยยังบ่มีแว่นตาดำคือเจ้าเด้พี่
คือเซ็กซี่แท้ เซ็กที่นี่ซี่ที่ไหน
เอาทั่วไป
<laughs> เออ
เอา
มาผ่านหน้ากล้องแหน่สวยๆก็ได้
นะ
เออสุดสวยสุดสวัสดเด้อมา มานั่งไอ้นี่เนาะสุดสวยสุดสวัสดขาดใจ
มานั่งหน้ากล้องแหน่แม่ว่าติ
เออ
เตรียมมาเรียบร้อยเตรียมมาเรียบร้อยว่าสิไปไทยวิว เพิ่นบอก จะบ่ได้เอาออกมา
สิไปไสสิไปถ่ายวิวอยู่แม่น้ำโขงหรือสิไป
อยู่ไสก็อยู่
ไปไสก็ไปมื้อนี้ก็ไปได้หมดมื้อนั่นล่ะ
โอ้เดี๋ยว
คันหิวข้าวก็
ครับ
ก็แล้วถามคนก่อน
กินกินข้างนอกก็ได้อะเฒ่า
บ่บ่หิวดอกผมเป็นคนที่บ่ค่อย
กินข้างนอก
ผมเป็นคนที่บ่ค่อยกินพร่ำเพรื่อตั่ว
บ่
เออ ผมเวลากินกินหลายกินแล้วก็นอนกินแล้วก็พักผ่อน
เขาเห็นออกคลิปไปเขาเห็นเขาสีว่า
เอาเจ้าเจ้าคือบ่ถ่ายให้เจ้า
ว่ากัน
กล้องเจ้า
ถ่ายโลดให้เจ้าออกให้ผมบ่ทันได้นี่อยู่
ไปแล่นแท้
ผมกำลังโหลดวิดีโออยู่นี่
ใช่ว่าจังไหน
บ่
ครับ
อีแม่เจ้าก็พากันไปเล่นซะก่อนล่ะไปเที่ยวซะก่อน
บ่เจ้ายืมข้อยอีกเครื่องหนึ่งก็ได้เจ้าจั่งอันเอา
เจ้าแฮ่งบ่ไปไสจักเทื่อว่ะ
ฮ้อนติลูกฮ้อนติโอ้ฮ้อนแล้วบ่เริ่มฮ้อนแล้วบ่ ผิวลมแล้วผิวลมแล้วบอกแม่ทองผิวลมหน่อยเร็ว
ผิวบ่เป็นแขวลงสีห่างหมดแล้ว ผิวผิวบ่ออกแล้ว
เออบ่ได้กีตาร์ไว้ก่อนบักใหญ่เลย กีตาร์ก้อนมาเริ่มเลยโอ้ย
โอ้ยโจกเจ้าได้ยินหยังก็บ่ได้เนาะโอ้ย มามาบ่มีหยังบ่มีหยังลูกมามามาแล้วป้าป้าเราไปเที่ยวป้า ไปดูแม่น้ำโขงกันมาแล้วแล้ว โอ้ยย่านได้พาโตนน้ำอยู่ยะนี่
ไปวัดเวิ้นนี่บ่ วัดเวิ้นวัดเวิ้นเพิ่นสิมีศาลา
ว้าย แต่ว่าอั่นข้อยเห็นคือว่าเขาเขาอีหยังคือ เป็นเป็นวัดนี่นะวัดวัดภูเขาคือว่าวัด
วัดหินหนกเป้งโอ้วัดอันนี้บ่วัดหินหนกเป้งอยู่เทิง
ข้อยเห็นอยู่ข้างทางนี่ล่ะเจ้าที่ออกจากบ่อไร่มานี่นะจากหัว
ทางพุ่นก็ไอ้วัดหินหนกเป้งทางนี้ก็เป็นภูทอก อืม
เจ้ามาจั่งซี้เจ้าแต่ว่าเจ้าเจ้าเคยไปแต่เป็นหนุ่มพุ่นแม่นบ่
อืม
บัดนี้เดี๋ยวนี้เป็นหนุ่มแล้วเป็นเป็นหนุ่มรอบสองแล้วก็ยังบ่เห็นอีกอยู่ก็มาไปมื้อนี้
ครับ โอ้ยมันบ่ได้ใกล้ๆ
บ่
จับจับ จี พี เอส มันเกี่ยวภูทอกว่าจั่งซี้ วัดหินหมากเป้งพู้นเลยหนองคายไปอีกก็ขึ้นไปพู้นอีกทางท่าบ่อพู้น ภูทอกก็เข้าไปทางบึงกาฬทางเซกาทางไอ้ ไอ้หยังก่อนล่ะพรเจริญพู้น
สับหัว
จับ จี พี เอส เบิ่งดูเอาแต่โทรศัพท์มาจับ จี พี เอส เบิ่งดูเท่าใด ซุมื้อซุมื้อนี่ถนนมันดีวะแต่ก่อนมันถนนดินแห่
แดด แดดอ่อนเริ่มเย็นดีแล้วถ้าบ่ายสองบ่ายสามก็ตะเว็นคาย
ฮ้อนติลูกฮ้อนติบ่บ่ฮ้อน
อ่ะโชคดีโชคดีเดี๋ยวเกาให้มาร้อนไหม ร้อนไหมโอ้ยอีหลาข่อยอีหลาข่อยคือว่าไปนอนเปน้ำพอว่าเห็นบ่น้องนอนนะพุ่น น้ำม่อมนอนแล้วน้ำม่อมนอนแล้วค่ะ
น้ำมอมเป็นพี่เด้อบ่ได้เป็นน้อง
ม่อมนอนแล้วบ่
ครับน้ำมอมเป็นพี่บ่ได้เป็นน้อง
ม่อมเกิดก่อนบ่
อาๆๆๆ
เกิดก่อนแต่โตน้อยบ่หืม
อื
ม่อม ลิ้นหอยแล้วเพิ่นฮ้อนลิ้นหอยแล้ว หมาสิมันจังเป็นตาเนี่ยขนมันเหียนผมมันบ่ค่อยร่นแต่หมาอยู่เรือนข่อยร่นอยู่อีหล่ะ มารวยข่อยร่น
รถก็ฮ้อนฮ้อน
ฮ้อนแล้วปานเตาอบก็ยังว่า
บ่มีอิหยังอยู่ในหันเลย
บ่มีดอก
คิดว่าคิดว่าโทรศัพท์อยู่ในหันมีแต่ฝา
โอ้มีแต่ฝาเปล่า
คิดว่า นั่นล่ะย่าน
พ่อนี้ออกให้พ่อนี้ออกให้
มัน
โอ้ยหูเปื่อยประตูหูหลุดลงไป
มันบ่มียารักษาบ่เนี่ย
นี่แต่ต้องตรวจเลือดมาอีกรอบนึงเมื่อกี้กินเข้าไปแล้วที่ไหนเขาย่านมัน เขาย่านว่าถ้าบ่ตรวจเลือด ที่กินเข้าไปมันเป็นเกี่ยวกับตับกับอย่างนั้นเขา
อืม
มันเสียอันตราย
ข้อยว่าข้อยว่าแต่แต่ตอนเขาไปถิ่มที่แรกนี่คือสิ คือสิสิบ่ทันเป็นบ่คือเป็นแล้วล่ะขี้คร้านปัวเป็นจั่งซี้บ่ฮึ
เป็นแล้วจนเปื่อยก็สั่นเขาสิว่าเหม็นสิ ไปเปื่อยจนเหม็น
บ่แม่นหมายถึงว่าผู้ไปถิ่มนี่ตอนนั้นอาจสิบ่ทันเหม็นจั่งซี้นะ
อันนั้น เห็นแล้วที่มื้อแรกผมก็เห็นเลย
โอ้เห็นเขาไปถิ่มอยู่แม่นบ่
บ่ไอ้ผมเอาอาหารไปให้ทุกเช้าอาหารบางหันนะผมจะให้ทุกเช้าทุกแลง ผมจะเป็นคนเอาอาหารไปให้ไว้ให้หมาจรอยู่หั่นทุกมื้อ วันที่นี้ผมเอาไปให้ยามมื้อเช้าผมก็เอาไปให้จังซี่พอตื่นเช้ามาเอาไปให้จังซี่เอาหมาตัวนี้มาใส่หมาน้อยตัวนี้เห็นไกลๆ พอเข้าไปใกล้มันบ่แม่นหมาน้อยซะแล้วเป็นหมาขี้เหี้ยนถิ่มเขามาถิ่มกินข้าวแห้งที่ผม
อืม โอ
ให้ห้มาอยู่หั่นแงบๆๆๆอยู่หั่นโอ้
แต่รู้ตนเนาะ
ย
หนึ่งของ
ใจดำนี่ว่า
อืม
มันมันเป็นพันธุ์ชิสุแม่นบ่นี่
พัดหยังบ่รู้บ่รู้
พันธุ์ชิสุนั่นล่ะ
ผสมแล้วมั้ง อืม
มันบ่แม่นปลอม
เดี๋ยวพ่อพ่อแกะเก็บให้เดี๋ยวพ่อแกะเก็บให้
พันธุ์ชิสุ
โอ้โมโหโมโหโมโห โมโหโมโหพัดลมบ่ฮอดติลูกพัดลมบ่ฮอดติ
อันนี้เลยกวยทั้งพ่อทั้งลูกบาดนี้เอ้า
อืม
นี่ดินี่เดี๋ยวบ่ไปขึ้นเปนำบ่นี่ฮะ ไปขึ้นเปบ่นี่ขึ้นกับขึ้นกับเปขาดโลดแล้วค่ะผู้นี้ไปนี่
เออบ่ขาดดอกจักนาทีละหั่นน่ะ
จากเลยบ่ได้เบิ่งเลย
เออ
บ่ทันได้ลงเลยไปถ่ายตั้งแต่อัน อยู่วัด อ๋อ
<laughs> โอ้ยเนาะ
สิบเอ็ดนาทีแล้วเอ้า
เออเขา
โดนกระเบื้องโลดเด้อพี่น้องเอ้ย มันลืมข้าวนี่ล่ะเท่าเท่าแล้วเท่าเลยนี่
เออ เออ บ่เป็นสิมาเบิ่งนาทียังหยูตาเบิ่งอยู่
<laughs>